เอาใจสาวก Camry วันนี้มีสีขาวบอดี้นวลๆมาให้รับชมค่ะพี่ SV70 เครื่องยนต์ 2000 ปี 2020 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนเลย Toyota Camry โฉม New Gen 8 นะคะ 699,000 ไมล์160,000เท่านั้น ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละ 12,000 พี่ท่านใดที่สนใจหาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้ บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆวันนี้อยู่กับน้องอันอันเพชรยนต์เนี่ยวันนี้หนูจัด Camry บอดี้สีขาวนวลๆมาให้เลยพี่ๆค่ะ SV70 เครื่องยนต์ 2,000 น้ำมันล้วนปี 2020 นะคะโฉม New Gen 8 นะพี่ๆรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานบอกเลยว่าคันนี้บอดี้เดิมโรงงานทั้งคันนะคะและที่สำคัญตัวรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีชนหนักมาแน่นอนใดๆเลยคือเรารับประกันโครงสร้างและบอดี้ตัวรถให้ทุกจุดเลยพี่ๆมีบริการตรวจรถนะคะมากกว่า 215 จุดนะ มีใบเซอร์การันตีให้รับชมแน่นอนนะคะสำหรับพี่ท่านใดที่สนใจหาบอดี้สีขาวได้ Toyota Camry หรูๆแบบนี้ไปใช้งานพี่ๆวันนี้จัดมาให้รับชมแล้ว สามารถ walk in เข้ามาดูรถเราได้ที่บริษัทได้เลยนะคะบริษัทเราอยู่ที่เสรีไทยนะคะซอย 68 แยก 1 นะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะช่องทางติดต่อเดี๋ยวหนูขึ้นให้นะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 091-882-0616 หรือว่าจะเป็น Line aun19z สามารถติดต่อสอบถามช่องทางการติดต่อทั้ง2ด้านนี้ได้เลยเดี๋ยวหนูขึ้นให้ตรงหน้าจอด้านล่าง วันนี้หนูจัดมาให้รับชม 1 คันเนี่ยเป็น Toyota New Camry 2.0 ตัว G นะคะปี 2020 จดทะเบียนปี 20 เลยพี่ๆคันนี้เลขไมล์ 160,000 กิโลนะคะกับราคา 699,000 บาท บอดี้สีขาวฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆใครสนใจเนาะช่องทางติดต่อขึ้นให้แล้วทักเข้ามา ตัวนี้จะได้เป็นบอดี้สีขาวมุกนะคะนวลๆเลยนะและเป็นรถมือเดียวนะคะปลดระวางหน่วยงานมานะบอดี้เดิมรอบคันกระจกพัดเดิมทุกบานนะคะใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันนี้กันอย่างที่หนูแจ้งเลยนะว่าเลขไมล์แค่ 160,000 กิโลและเป็นรถมือเดียวพี่ๆสภาพภายในสวยไม่มีช้ำเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยจะได้เป็นบอดี้เดิมโรงงานแบบนี้ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะและเป็นเบาะหนังเนี่ยที่เป็นหนังเดิมโรงงาน สภาพสวยๆแบบนี้เลย เดินด้ายมาเป็นสีน้ำตาลนะคะคันนี้สวยมากนะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลามา สภาพบอดี้เดิมทุกจุดแบบนี้นะคะหัวน็อตเหลี่ยมสันคมมาเดิมหมดนะคะเรามีบริการตรวจรถให้มากกว่า 215 จุดพี่ๆพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะใครที่สนใจเนี่ยคันนี้ทักมาสอบถามรายละเอียดตัวรถก่อนได้บอดี้ด้านข้างมาสวยๆเดิมๆซีลยางกระแทกทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เนี่ยสปอตเม็ดอาร์ตสวยๆเลยไม่มีร่องรอยไฟส่องเท้ามีมาให้ครบกระจกออโต้4บานนะคะ เรียมสันคมบอดี้หัวน็อตเนี่ยเดิมทุกจุดเลยนะคะไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้างนะคะ สภาพสวยมากมอกเดิมโรงงาน แผ่นเพจนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงพร้อมกับแจ้งปีผลิตชัดเจนนะเรียมสันคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมทุกจุดนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะบอดี้เดิมรอบคัน ตัวรถเนี่ยจะได้ในส่วนของ piano black นะคะ ที่เป็นสีดำมาคอนโซลกลางเนาะตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ตกแต่งมา แล้วก็มี ambient light มาให้ในตัวนะ เป็นหนังสังเคราะห์นะคะ สภาพสวยนะ ใครที่สนใจพี่ๆจ๋าทักเข้ามาด่วนๆเลยบอดี้สีขาวค่อนข้างหายากนะคะ เรามาดูในส่วนของกระดูกงูนะคะ ยางใต้กระดูกงูพวกสปอตเม็ดอาร์ตโครงสร้างบอดี้ตัวรถเนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เงาเงาสีเดิมนะคะเม็ดอาร์ตไม่มีผิดเพี้ยนนะคะคันนี้สวยมากนะ 699,000 บาทค่ะพี่ๆทักเข้ามาสอบถามได้กระจก part เดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ วันนี้จัดมาให้รับชมเป็นบอดี้สีขาวกันก่อนนะคะพี่ๆสีดำสีบรอนซ์เงินมีเยอะนะคะนี่ part เดิมโรงงานรอบคันนะ กระจกสวยๆมาเดิมๆแบบนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ12,000แอร์หลังมีมาให้แล้วก็จุดชาร์จ USB อีก 2 ตำแหน่งนะคะ เรียมสันโคมบอดี้หัวน็อตเนี่ยต้องบอกเลยว่าเดิมทุกจุดจริงๆนะคะไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะเลยนะ วันนี้น้องอันอันจัดมาให้พี่ๆใครสนใจให้รีบทักเข้ามา สวยบอดี้เดิม ม่านข้างเขาจะเป็นแบบ manual นะคะม่านหลังเขาจะเป็นไฟฟ้า กระจกนี่มาออโต้สี่บานอยู่แล้ว ล็อกเด็กนะคะ ทุกอย่างมาครบเหลี่ยมสังคมนะคะไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้งานนะ ตัวแม็กก็จะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานดิสเบรกมา 4 ล้อนะคะ คันนี้นะคะเป็นแม็กอลลอยเดิมเลยนะยางดันลอปนะ แม็กนี้จะได้เป็นแม็กขอบ 16 เดิมโรงงานนะคะ ตัวยางเนี่ยเป็นยางดันลอปปี 2024 ดอกแน่น ๆ แบบนี้นะคะโช้คอัพซุ้มล้อด้านในไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมจุด mark QC ทุกจุดเดิมโรงงานดิสเบรก4ล้อนะ สภาพสวยมากนะคะ เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดนะ ไฟท้ายเข้ามาเป็นแบบเดิมโรงงาน และตัวไฟท้ายด้านหลังเนี่ยสวยๆเลยนะคะ เป็น LED กับฮาโลเจนร่วมกันนะคะพี่ๆไม่มีร่องรอยแตกนะ สีขาวมุกบอดี้นวลๆแบบนี้นะคะสภาพสวยมากๆ ใครสนใจหาไว้ใช้งานให้รีบทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ สเกิร์ตบอดี้ชุดแต่งมาเดิมทุกจุดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพแล้วเรียบร้อยพี่ได้ป้ายนี้เลยนะ แล้วก็โลโก้แคมรี่สวยๆแบบนี้นะคะ กระจก part เดิมโรงงานติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟเบรกเขาเป็น LED นะคะคันนี้ สวยจริงนะคะพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวหนูให้ดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ตัวท้าย กระบะนิดหนึ่งนะคะ ท้ายรถตรงนี้ช่องเก็บสัมภาระกว้างนะคะ รุ่นนี้เขามาแบบกว้างอยู่แล้วนะคะ นี่ สวยทุกจุดพี่ๆให้ดูนะคะ ด้านในไม่มีร่องรอยงัดแงะตัดต่อแกะเกลามาเลย สภาพเป๊ะมากๆนะคะ ไฟท้ายเนี่ย ตัวครอบพลาสติกครอบรางน้ำเนี่ยอยู่ครบนะ ไฟท้ายไม่มีโดนถอดโดนงัดแน่นอนนะคะ มาสวยๆเดิมๆแบบนี้ ซีลยางกระแทกไฟท้ายไทโคอิโตะเดิมโรงงานนะ sealer นิ่มๆนะคะจิกแล้วเป็นรอยเลยแบบนี้ของเดิมแน่นอนแผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพแบบ 100% เลยนะคะ ไม่มีตกท้องช้างใดๆทั้งสิ้น สภาพสวยเป๊ะนะคะพี่ๆสวยทุกมุมสวยทุกบานด้วยนะคะประตูท้ายข้างมาเดิมหมดนะ คันนี้สวยจริงนะคะใครหาไว้ใช้งาน 699,000 บาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยยางปีเดียวกัน4เส้นนะคะ นี่กระจก part เดิมรอบคันเลย มือเปิดโครเมียมแท้4บานไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นมีบริการตรวจรถนะคะมีบริการเก็บงานให้ทุกจุดนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะดูแลให้หมดนี่ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเขาจะมาเดิมทุกบานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยจริงๆคันนี้สวยเดิมมากๆนะคะใครสนใจให้รีบทักเข้ามานะคะ ตัวนี้จะได้เป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะจะมีในส่วนของ Blind Spot Monitor นะคะเป็นการแจ้งเตือนมุมอับของตัวรถมาให้แล้วเรียบร้อยมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมแท้4บานมาพร้อมกับระบบ Smart Entry Keyless ให้แล้วเรียบร้อยนะ สวยค่ะคันนี้พี่ๆสนใจให้รีบทักเข้ามาได้เลยนะเตรียมซันโคมบอดี้หัวน็อตนะคะทุกจุดมาเดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนี่ สวยมากตัวนี้เติมลมยางไนโตรเจนได้เลยเติมต่อได้นะคะเข้าศูนย์บริการได้เลยเหลี่ยมบอดี้หัวน็อตมาเดิมๆแล้วก็ในส่วนของกระดูกงูฝั่งนี้นะคะโอ้โหแน่นมากๆนะคะพี่ๆตัวรถนี่บอกเลยว่าไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตทุกอย่างสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ใครที่สนใจให้รีบทักเข้ามานะคะช่องทางการติดต่อน้องอันขึ้นให้แล้วเรียบร้อย 699,000 บาทเท่านั้นจะได้บอดี้เดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้กระจกออโต้4บานนะคะเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างปรับเซตที่นั่งตำแหน่งของผู้ขับได้2ตำแหน่งตรงนี้เป็น memory set ให้เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตทุกจุดมาเดิมไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจให้รีบทักเข้ามาช่องทางการติดต่อน้องอันขึ้นให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆจ๋าฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้น จัดได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังฝาท้ายนะคะแล้วก็ ไฟหน้าออโต้สูงต่ำระบบ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลมีมาให้แล้วก็เป็นระบบ Engine Start Stop มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ด้วย สภาพสวยแบบนี้พี่ๆอย่ารอช้าให้รีบทักเข้ามาสีขาวค่อนข้างที่จะหายากนะพี่ๆแต่ถ้าสีบรอนซ์เงินสีดำเนี่ยก็จะหาง่ายกว่าแต่ขาวมุกนี่ต้องบอกว่าเป็น signature เนาะออกห้างป้ายแดงเนี่ย 1,445,000 สีขาวเพิ่มอีก 20,000 นะคะพี่ๆแต่วันนี้หนูขายเพียงแค่ 699,000 บาทกับเลขไมล์ 160,854 กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมตามการใช้งานและที่สำคัญตัวรถเนี่ยเป็นรถมือเดียวนะคะพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นหนังเดิมจากโรงงานพี่ดูได้เลยไม่มีร่องรอยรอกร่อนนะคะไม่มีถลอกเลยนะ จะได้ในส่วนของสั่งการด้วยเสียง รับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดปรับเซตม่านหน้าจอทุกอย่างได้นะคะ ฝั่งนี้นะ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับกะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้นะคะ ถ้าเข้าเกียร์ R ขึ้นกะระยะถอยจอดแบบนี้ให้เลย สภาพสวยมากนะคะ มีในส่วนของ ตรงนี้จะเป็นการเขาเรียกว่า ชาร์จแบบไร้สายเนาะนี่เป็นชาร์จแบบไร้สายให้ตรงนี้นะคะ เป็นแท่นชาร์จนะ แล้วก็กุญแจจะได้กุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Smart Entry Keyless แล้วเรียบร้อย เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ค่ะ ช่องพักแขนเก็บ สัมภาระได้ด้านในนะ พักแขนพักศอกกว้างนะคะ ตัวจอนะจะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนและกะระยะถอยจอดของกล้องด้านหลังให้ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ CD DVD เล่นได้ปกติ วิทยุ FM AM เล่นได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB หรือว่าจะเป็นการบลูทูธแบบไร้สาย หรือจะเชื่อมต่อกับสาย USB เราก็ได้นะคะ ตัวนี้เล่นใช้งานได้ปกตินะ จอ Camry เขาให้มาอยู่แล้ว และเป็นจอเดิมของโรงงานนี่บอกเลยว่าทำถึงนะคะ Air Auto นะคะดิจิตอลแยกส่วนอิสระซ้ายขวา สวย พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ กระจกตัดแสงด้านบนได้เป็นแบบออโต้อยู่ ไฟเก๋งเขาเป็น LED นะคะ สีขาว แล้วก็ได้ในส่วนของช่องเก็บแว่นตามานะคะ ที่บังแดดมีกระจกมาให้พร้อมกับไฟสองหน้าและมีมา 2 บานเลยนะคะ และที่สำคัญตัวรถเนี่ยมีแอร์แบ็กมารอบคันนะคะ7ใบนะ พี่ดูได้เลยนะ เบาะตึงๆแบบนี้นะคะ ไม่มีแบบช้ำแน่นอนนะ ตัวรถสวยมากหนูถึงบอกว่า Camry คันนี้สวยจริงและได้เป็นสีขาวตามที่พี่ต้องการด้วยนะคะ ใครสนใจให้รีบทักเข้ามานะ คันนี้นะคะ 699,000 บาทนะ บอดี้สีขาวเดิมโรงงานนะคะ ไมล์160,000ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 บาทเท่านั้นพี่ๆรายได้ 25,000 บาท อายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโร จัดได้เลยคนเดียวไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วม ได้รถสภาพสวยๆสภาพนางฟ้าแบบนี้ไปใช้งาน ใครสนใจให้รีบทักเข้ามาน้องอันอันยินดีให้บริการนะคะพี่ๆเบอร์และไลน์ด้านล่างติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลย เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ตัวนี้เนาะก็จะได้ป้ายทะเบียนตามนี้เลยนะ หน้าหลังตรงกันหมดนะคะพี่ๆเราโอนต่อภาษีพรบให้ดูแลให้หมดนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเขาจะมีโช้คค้ำให้แบบนี้นะคะ ทุ่นแรงนะคะรถแรงเวลาเรายกขึ้นแล้วต้องหาไม้ค้ำด้วยนะคะ ตัวนี้ถือว่าดีนะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะเป็น VVTi-W นะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ เครื่อง 2,000 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แท่นเครื่องหัวน็อตนะ ไม่มีร่องรอยใดเลยทั้งสิ้น ข้อต่อกรองอากาศทุกอย่างนะ สายพานด้านหน้ามาเดิมๆสวยๆเลย หัวน็อตแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึม ไม่มีของเหลวไหลเยิ้มนะคะ แบตเตอรี่นะดูแลให้หมดครบหมดทุกจุดนะคะ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนแบตใหม่ให้เมื่อเดือน 7 ปี 68 นะคะ นี่กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกอย่างเราดูแลให้กรองอากาศฟิวส์ระบบไฟนะคะ ดูแลให้ทุกจุดจริงๆนะหม้อน้ำใดๆก็ตามพี่ๆเราจัดให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของบอดี้หัวน็อตนะเหลี่ยมสันโคมไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมโรงงานกิ๊บน็อกกิ๊บน็อตทุกอย่างอยู่ครบไม่มีร่องรอยนะคะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ เดิมทุกจุดนะคะให้ดูเลยไม่มีร่องรอยนะพี่ๆนะสวยมากสปอตเมดอาร์ตแผ่นกันความร้อนนะคะสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบ ครบทุกจุดซีลนิ่มๆนะคะของเดิมแน่นอนแผ่นกันความร้อนไม่มีตกท้องช้างเลย นี่สภาพสวยสวยทุกฝั่งเลยนะคะต้องบอกเลยว่าคันนี้เดิมทุกจุดเลยนะใครสนใจให้รีบติดต่อเข้ามานะฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะคันนี้ ฟรีดาวน์ได้นะพี่ๆนะไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะ ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทนะคะถ้าเอาแบบฟรีดาวน์นะคันนี้ราคา 699,000 บาทเท่านั้นรถปี 2020 เลขไมล์ 160,000 นะคะ กับ Camry 2.0G ปี 2020 คันนี้โฉม New Gen 8 ACV 70 นะคะพี่ๆใดที่สนใจหาไว้ใช้งานและได้บอดี้สีขาวนวลๆเดิมๆแบบนี้ให้รีบทักเข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะหนูต้องขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะใครสนใจน้องคันนี้ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยยังว่างอยู่นะพี่ๆไม่ต้องใช้เงินออกรถได้นะคะทักเข้ามารายได้ 25,000 บาทอายุงานเกินปีเป็นเจ้าของได้เลยไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมนะคะ สำหรับวันนี้น้องอันอันเพชรยนต์นะคะขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าพี่ใดสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เนี่ยช่องทางติดต่อขึ้นให้ด้านล่างแล้วเรียบร้อยมีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศไทยพี่ๆมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยใครสนใจไม่สะดวกมาดูรถสามารถวิดีโอคอลดูรถกับหนูได้เลยนะคะ add ไลน์โทรเบอร์ได้นะคะสำหรับวันนี้หนูลาไปแล้วและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะมีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเจอกันใหม่ค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ